สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง และศึกษาเรื่องทองคำทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องทองคำนะครับ แต่ท่านก็มีปัญหาไม่เหมือนกันบางท่านก็มีปัญหาเรื่องการดูนะครับการดู ทองคำในหินนี่ก็ค่อนข้างจะยากนะครับต้องหาประสบการณ์ดูไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะ มีความชำนาญนะครับ ก็ยินดีกับน้องๆที่สามารถมีวิชาแล้วก็ทำทองขึ้นมาได้ดึงทองออกมาจากหินได้ครับ แล้วก็ สามารถ ที่จะต่อยอด พัฒนาขึ้นไปในระดับของการร่อนทองหรือทำเป็นลักษณะของอ่าครัวเรือน <laughs> ขออภัยครัวเรือนมากขึ้นนะครับโอเคทีนี้ก็มาดูการตกตะกอนนะครับ การตกตะกอนของทองคำ บางท่านก็บอกมันตกยากที่ยากนะครับก็คือส่วนมากจะ พี เอช ไม่ได้คือกับมันจะบินกรดมากเกินไป เราลดกรดไม่พอต้องเติมน้ำลงไปแล้วก็ใส่โซเดียมไบซัลไฟต์หรือใส่ ซิปโพเดอร์แล้วแต่ใครถนัดนะครับหรือใส่ อันหนึ่งอย่างใดนะครับเนี่ยครับถ้าถ้ากรดมากจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับถ้าอย่างนี้มีกรดมากพอเติมลงไปมันจะดาสีดำจะหายเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้คือ พี เอช ไม่ได้แน่นอนครับเห็นไหมครับใส่ลงปื๊ดไปหายครับมันดำแล้วก็มันหายอย่างนี้แสดงว่ายังเป็นกรดมากต้องใส่น้ำเติมน้ำไปอีกประมาณเท่าตัวเลยแล้วลองดูกันครับตัวนะครับสีน้ำเริ่มเปลี่ยนแล้วพอใส่แล้วครับเห็นไหมครับ นะครับก็คือเป็นเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้มาดูการตกตะกอนด้วยซิปโพเดอร์กันนะครับว่าเป็นยังไง มันจะยากง่ายแบบไหนนะครับนะครับอีกแก้วเราจะใช้ เป็นซิปโพเดอร์หรือสังกะสีนะครับในการจับทองคำเพื่อผลักทองคำลงไปด้านล่างนะครับ การใช้ซิปโพเดอร์ก็ต้อง เมื่อตกตะกอนแล้วกรองแล้วเอาไปกรองแล้วก็สามารถ ใช้กรดไนตริกเพื่อกำจัดสังกะสีทิ้งไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ทำทำด้วยกรด สังกะสีจะง่ายกว่านะครับ แต่นั่นมันจะยุ่งยากเรื่อง กัดต้มล้างด้วยกรดไนตริกอีกครั้งหนึ่งกรดไนตริกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ มีน้องๆหลายท่านนะครับต่อยอดได้ดีผมก็ยินดีด้วยแต่ก็สำหรับแหล่งทองคำถ้าผมไปถ่ายทำหรือว่าเอาออกขึ้นมาในช่องผมไม่บอกครับว่าอยู่ตรงไหนนั่นคือว่า มัน ไม่สามารถจะบอกได้นะครับหลายท่านจะถามว่าทองคำอยู่ตรงไหน ก็บอกไม่ได้นะครับ ก็เป็น สิทธิ์ของเขาที่หาได้นะครับ ถ้าบอกไปอาจจะเป็นการตื่นทองหรืออย่างหนึ่งอะไร ก็ ไม่ได้นะครับ บางทีถามว่าอยู่ตรงไหนก็เปิดในแผนที่ครับแต่แผนที่ของกรมทรัพย์มีครับทองคำสายแร่ทองคำอยู่ที่ที่ไหน ไม่ยากครับ นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ตกตั้งตกตกตะกอนแล้วก็เอามากัดด้วยกรดไนตริกนะครับ รอไว้สักหนึ่งคืนแล้วกัน <laughs> ยาวๆไปเลย น้ำไม่ใส่ ถ้า ประสบการณ์กับประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็พึงระลึกอยู่เสมอนะครับ ว่าการทำทองคำเนี่ย มันไม่มีทองมากมายเราไม่เกิดความละโมบความโลภเหนือความความเรียนรู้นะครับเหนือความรู้ ถ้าเราไม่คิดว่ามีทองมีทองมันก็ความรู้เราจะหายไปถ้าคิดว่าไม่มีทองคำมีน้อย หรือถ้ามีก็ต้อง จากเราการทดสอบแล้วจากก่อนแล้ว จึงเชื่อได้ว่ามีทองคำนะครับ หลายท่านก็พยายามจะให้มีให้มีให้มี <laughs> แต่ <laughs> พอถามแล้วไม่มีก็โอเคครับแต่อย่างน้อยอย่างน้อยท่านก็มีความรู้ผมก็มีความรู้แลกเปลี่ยนกันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีอะไร ก็แลกเปลี่ยนกันผมก็พร้อมที่จะรับความรู้เข้ามาใส่บางท่านก็มีความรู้มากกว่าผมอีกนะครับ ขอบคุณที่เรียกอาจารย์นะ <laughs> ยังไม่ถึงขั้นนั้นจริงๆครับ ครับนี่ก็คือการตกตะกอนของอ่าสังกะสีหรือซิปโพเดอร์นะครับ ผมก็ความรู้แค่นี้ครับไม่รู้มีรู้แค่ไหนก็บอกแค่นั้นก็ไม่มีแทงกักครับบอกหมดครับ บางทีท่านบอกว่ามีอีกหรือเปล่าครับแค่นี้ครับไม่มีไม่มีอะไรที่พิเศษไปกว่านี้ครับ อย่างของต่างประเทศก็มีหลายอย่างที่ตกตะกอนก็ ตกตะกอนได้หลายอย่างนะครับตกตะกอนทองคำ ก็เป็นเป็นเป็นขั้นตอนที่ผมว่าไม่ยากนะครับยากคือบางทีทองคำไม่มีครับไม่มีต้องทำน้ำยาเทสเทสทองก่อนนะครับ แล้วเราตกตะกอนแล้วทดสอบได้ด้วยว่าในน้ำมันหมดแล้วหรือยังมันสามารถทดสอบได้สองสองครั้งนะครับน้ำยาเทสทองคำว่า น้ำที่เราละลายจากหินออกมาเนี่ยน้ำกรด ar มันมีมันมีโลหะหรือเปล่ามีทองหรือเปล่าแล้วมาตกตะกอนแบบนี้แหละครับเนี่ยข้างบนครับน้ำที่ใสๆเรามาตกตะกอนดูแล้วไปวัดน้ำด้านบนเนี่ยว่ามันมีหมดแล้วหรือยังเมื่อหมดแล้วก็โอเคครับ ก็ใช้ครับเห็นไหมตกตะกอนสวยเลยครับ ตกตะกอนออกสีดำๆนะครับสีคล้ำไปกัดอีกครั้งนึงครับกัดสังกะสีทิ้งไปนะครับ ให้เหลือแต่ทองก็พาไปเผานะไม่ยาก แบบทำแบบนี้ก็คือได้มาจากอ่าพวกคอมพิวเตอร์เมนบอร์ดอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เอามา กัด แล้วกดในติกทิ้งไปแล้วก็ เอามาหลอมไปก่อนครับมันก็มีทองแดงทองมีทองแดงแล้วก็มีแร่เงินอยู่ด้วยเนี่ยครับของน้องๆผมขออนุญาตนะครับของน้องๆมาแล้วว่าว่าทองทำนั้นพัฒนาเป็นการร่อนนะครับ ลักษณะของทองคำที่เป็นปฐมภูมิ แล้วก็ทุติยภูมิสามารถร่อนร่อนได้นะครับเป็นเม็ด เป็นเม็ดโตสามารถที่จะร่อนแล้วก็ออกมาเป็นทองคำได้เลย ที่เราเอามาในหินส่วนมากจะเป็นปฐมภูมินะครับ ครับและนี่ก็คือของน้องต่อนะครับที่ส่งภาพมาให้ชมครับก็ดูแล้วสนุกดีเหมือนกันครับ อยู่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้นะครับน้องต่อก็ที่นี่ของน้องต่อก็เนี่ยครับ ทดสอบแล้วว่ามีทองคำนะครับเป็นผลสำเร็จแล้วก็ มีความรู้ขึ้นไปเรื่อยๆคิดว่าสักวันหนึ่งคงจะมีความรู้ความสามารถที่จะสามารถผลิตทองคำขึ้นมา พอเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ก็บดและร่อนนะครับมีหินก็มาบดและร่อน นี่นะครับถ้าทองคำมันมีมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมว่า นะครับเมื่อเราใส่น้ำทองเรากัดทองมาแล้วก็เราใส่ยูเรียไปเนี่ยมันจะเป็นเม็ดอย่างนี้ครับเพื่อเรา มันจะเห็นความแวววาวของทองคำขึ้นมานะครับแล้วก็จับด้วย เอส เอ็ม บี อีกทีนึงนะครับอย่างนี้จับด้วย เอส เอ็ม บี ดีกว่านะครับ นะครับเห็นไหมครับความเป็นทองคำมันจะแวววาวนะครับ เห็นไหมครับ ครับดึงหินได้เออได้มาแบบนี้นะครับเอาเอาโลหะออกมาเป็นทองคำหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าเป็นโลหะออกไปจากในหินถือว่ามีความสำเร็จระดับหนึ่งนั่นถือว่าเรามีความสำเร็จมีความรู้ที่จะดึงโลหะมาจากหินได้แล้วนะครับแต่การกำจัดโลหะต่างๆก็คงไม่ยากครับสำหรับท่านที่กำลังเรียนรู้อยู่เป็นการขั้นตอนที่ง่ายแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ